สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ บ้านจันเตยพี่น้องบรรยากาศซื้อขายงัว ตลาดบ้านจันเตยพี่น้อง งัวกับพ่องัวตัวนี้ก็งามอยู่ ตัวนี้ก็งามอยู่นี่ ราคาจากบาทบ่ โอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้องตัวนี้ใหญ่ ใหญ่สูง 105บวกอยู่นี่105บวกอยู่นี่นี่งัวไผพอมอยหมันนี่ งัวไผยังตัวใหญ่เด้
ว่าพ่อใหญ่หน่อง
ไทยเจ้าของเพิ่น
นั่นมานี่นะนี่มาถ่ายคลิปแล้วนี่เดี๋ยวแฟนที่
เบิดสูงเท่าใดนี่สูงใด106ได้เนาะนี่เนาะ
นี่ที่106
106ได้พะนะ
106 บวกอยู่
106
106ก็107
ได้ลูกจักตัวละครับงัวแม่ลูกบ่ครับ
ตัวเดียวครับ
นี่บ่ลูกมันน่ะ
บ่พุ่นนั่นพุ่นแล้ว
อันนี้เปิดร้านไหนใหญ่ๆนี่
เปิดไว้36,000ครับ
โอ้นี่36,000พี่น้องปาดแข้งขา สูง106ได้บ่
งวย107พุ่นแล้ว
107พุ่นน่ะปาดได้ลูกตัวเดียวบ่ ลูก
ได้ลูกตัวเดียว
ให้ลูกเราเอามาบ่
ลูกมันบ่ได้มา
เฮ้ยขายแล้ว
ลูกแยกแล้วลูก
อันนี้แม่นบ่นี่
ตัวนี้ลูกแม่นั่น
อันนี้หลายไปคมนี่
ก้มนี่อยากได้24ครับ
24,000นี่24,000นี่24,000พะนะ
แม่น
ตัวนั้นสูง 104ได้พี่น้อง
อยากได้ 24
ตัวนี้เป็นงัวโค้งนะจังหน่อยพี่น้อง ตัวนี้โค้ง ตัวใหญ่ดี แข้งขาพี่น้องแข้งขา อ๋อตัวนี้งามพี่น้องตัวนี้งามใหญ่เขาบ่มีนี่30,000พะนะ
ดีขึ้นยันแต่ว่าได้ไปเอา
ตัวใหญ่ หนังดีหนังหนาซาใหญ่พี่น้องหนังหนาซาใหญ่
สองกลัวอยู่ดอก
น้ำนางน้ำนึ่งก็งามพี่น้องตัวนี้30,000เนาะนี่เนาะ30,000ตัวนี้เราเรียกจักตัวแม่นี่
ตัวนี้ลูกตัวเดียวเหือนครับ
ลูกแรกเนาะอ๋อนี่ลูกแรกโอ้ลูกตัวเมียเราเป็นลูกผู้ใดลูกตัวเมียนี่
ลูกแรก ก่อน โมโหคือกันนะครับ
มีเบอร์โทรป่ะป่ะขอเบอร์โทรหน่อย
092
092
861
861
ไม่ป้า
7559งัวบ้านใดครับ
ตัวอยู่บ้านดอนโมงครับ
บ้านหนองมงนี่เนาะสุวรรณเฮานี่เนาะ
ครับผม
ตัวเจกตัวถามเพิ่นไปพี่น้องงัวตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่พี่น้องเมืองกะคักพี่น้องเมืองกะคักเขาบ่มีโดยธรรมชาติสูงเพิ่นเป็นหลังก็ใหญ่ดีอยู่ พุ่นใหญ่เด้อพี่น้องพุ่น ติดตามติดชมเพิ่นไป แข้งขาพี่น้องแข้งขางาม โอ้นี่แม่ลูกพี่น้อง เพิ่นก็บอกราคาไปแล้วอ่ะเมืองไปตลาดงัว บ้านจันเตยประจำวันที่5 พฤศจิกายน 2568บรรยากาศซื้อขายงัว เพิ่นเปิดทุกวันพุธพี่น้องเปิดทุกวันพุธ ตลาดบ้านๆเขา เสีย20 บาทแล้วเลย สัญญากับ20 บาท มีตลาดมีผักมีแกงขายไปพร้อม โอ้แม่นี่ก็งามดีพี่น้องแม่สาวๆหน่อยๆจักบาทบ่ ห่างเงาพี่น้องตัวเงาดีอยู่นี่ โอ้ห่างเงาดีจักบาทละพ่อนี่16,000ตัวพ่ออยากได้บ่พ่อ สนใจบ่
โอ้ยอยากได้อยู่แต่ว่ามัน
ราคามันบ่
บ่ราคา
เฮ้ยมันสิเข้าอยู่หั่นล่ะคันสนใจคักเนาะพ่ออ้ายเนาะ คันสนใจตำตาคักก็แม่นนั่นตัว
ถ้ามาเกิดมันเขา
เนี่ย
เล่าว่ามีเขาบ่มีเขามีมันท่านขึ้น <laughs> ดอกเขามัน
มันเขาก็สิขึ้นซ้ำนี่แล้วเฮ้ยสิยาวไปหนาอยู่
มันขึ้นไปอีก
เอาถ้าพอมักมีเขาบ่ ฮะ โอ้มักงัวมีเขาโอ้งัวมักงัวมีเขาเอา
เขาอยู่ครับเขาพัน
เขาว่าท่านยาว
แต่ว่าคันมักหมู่เขายาวซื้องัวเฒ่า
เออ เหมือนมักงัวเขายาวซื้องัวเฒ่าวะนะ หมื่นเท่าไรกันนี่หมื่นเท่าไรกัน
มันหาคือมัน
มันห้องไว้6,000
16,000เจ้ามีเบอร์บ่
มีอยู่
ก่อนเนี่ยครับ
0
โอ้ยมันเอามาหลายกว่านั้นนะพ่อ
093
093
734
734
4274
4274โทรเข้ามาเด้อพี่น้องงัว
อยู่สุวรรณ
สุวรรณเท่านี้เนาะจัดจอกจัดส่งก็บอกกันเด้อพี่น้องนี่งัวแม่สาวเนาะเอามาตัวเดียวนี่บ่ เฮ้ยตัวนั้นก็แม่นเนาะแม่เพิ่นจับมันบ่ แม่นั่นหลายปานใด
นี่ตัวหนึ่ง
ฮะเฮ้ย
ตัวนี้ห้องเกียร์ตันนี่ตัวหน่อย
ตัวนี้ 7,000 ไปนะโอ้ตัวนี้เครื่องแดงนี่ 7,000 พี่น้อง 7,000 นี่ 7,000อ่ะจึงโทรเจกโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง งัวการซื้อการขายก็เว้ากันไปพี่น้องเว้ากันยาวๆไปนี่ได้ 7,000 ก็ปีเดียวพี่น้อง 7,000 ก็ตัวซ้ำนี่เป็นได้พอนี่ 7,000 นี่อยากมักถือเอาตัวนี้เขาก็มีอยู่ด้วยกันนะ 7,000 เลี้ยงไปกับแม่นทันตัวเนี่ยเขาขาต้นนี้ใหญ่ขึ้นเป้งขึ้นก็ ผสมมันตัว <laughs> งัวแม่สาวหน่อยแม่นอพอหมัน
ต่อดีอยู่เลยพ่อ
ต่ออีก 7,000 ต่ออีก นี่ต่อมันจะ5,000
อยากสิได้รถไถตัวค่าเรา
เพิ่นว่า 7,000 เพิ่นอยากได้ 3,000 บ่ได้บาทนี่ <laughs> เอาต่อกันไปว่าต่อกันไป มันกันไป ตามเนื้อผ้าพะนะเป็นสื่อขายมากของถือของแพง โอ้พอตัน เพิ่นพอตันหัวที่มาหอด บาดพอตันยังได้งัวมาหลายแต่พอตันมื้อนี้ฮะ
ได้หลายป่ะ
เอ้ย
บ่มี
ได้พันเล็บบ่มีเนี่ยไร
อันนี้ซื้อห้ามาขาย
เอามาขายดินี่
มาหอดด้วยนี่
มันก็สิฮอดดินี่
ลงมาลงมา
ปาด อ่ะ
โมนั่นโมบอกขั้นแดงๆยังบ่คือหลายเด้อบ่นี่
โอ้ได้รถได้คันนี้ละหมานง่วนบ่
ขั้นนี่หมานแน่คือเจ้าของอยู่
คือเจ้าของอยู่ <laughs> พอตัน ได้หลายตัวโอ้ตัวงามพร้อมเนาะ เอา
ตัวเดียวเนี่ย
ให้พอตัน ตัวเดียวนี่จักบาท
จะว่าแพงนะ
แพ้ 20,000 เอา มึงไปพี่น้องมึงไป บรรยากาศซื้อขายงัวกะตามนี้เราพี่น้อง ได้มากตัวมั้งนี่ฮะ มาซื้อได้ไป
สี่ตัว
เฮ้ยนี่บ่
ตัวนี้กับตัวหุ่นกับปูน
ตัวนี้เพิ่นว่าหลายปานใดนี่
ซื้อเพิ่น24
24เด้เรียบร้อย24เอาไปใส่ละเอียดยโส
แม่นซื้อไปเลย
อ๋อนี่ซื้อจากนี้ไปละเอียดพี่น้อง นี่เพิ่นหาเทคนิคเอาวันเข้าไป เอ๊ะพอมาหาซื้อวะ
มาเมือง
ได้ไป
ยังบ่ทันเห็น
ว่าท่านเห็นงัวหลายอยู่แต่ว่าท่านเห็นพะนะ งัวหลายแต่ว่าท่านเห็นโอ้นี่ก็ตัวแม่สาวน้อยพี่น้อง ไอ้พอไปบุญงัว ไอ้งัวพอให้ไปบุญ
ยังอยู่ครับ
ต้นแดงนี่บ่
แดงตันๆนี่ล่ะ
จักบาทนี่ เดี๋ยวตัวเดียวนี่บ่
บ่ดิเดี๋ยวสามตัว
เฮ้ยตัวใด ตัวนี้จักบาทตัวนี้จักบาท
ตัวนี้ 8,500
ตัวนี้ 8,500 ไอ้ตัวใด
ละ 8,500 หมดล่ะ
อันนั้นก็ 8,500 อันนั้นก็ 8,500
แม่น
นั่น 8,500 สองตัวอันนี้เดี๋ยวบัดนี้ตัวนี้
ตัวนี้ 9,000
นี่ 9,000 ตัวนี้สูงกว่าหมู่เนาะ
สูงกว่าหมู่
นี่ของพ่อให้ไฟบุญพี่น้องไฟบุญ นี่ 8,000 9,000 เนาะงามกว่าหมู่สีสัมโบโตนี่เอาเบอร์โทรพ่อไฟบุญมานี่
081
081
728
728
3680
3680เอาพ่อไฟบุญพูดนี่ผู้ละลองที่พี่น้องโทรเสียเจ้าถามเพิ่นไปนี่พี่น้องราคาตัวนี้ 9,000 เนาะ ตัวนี้แพงกว่าหมู่ตัวนั้นหมู่นั้น 8,000 บ่
8,000 ครับ
นี่มึง 8,000 พี่น้องมึง 8,000 นี่ตัวละ 8,000 นี่ตัวละ 8,000 มึงเอา นี่ตัวละ 8,000 พี่น้องมึงเอาตัวละ 8,000 ต่อเพิ่นไปก็สิได้โยกตีนี่ว่าท่านราคาบ่ต่อพี่น้องนี่ตัวนึง นี่ก็ตัวนึงพี่น้องนี่ก็ตัวนึง ผู้ใดสนใจก็โทรใจโทรถามเพิ่นไป ราคางัวถามนี่พี่น้อง นี่เลยพอมาซื้อบ่ เอามึง เอามึงราคามันก็ซ้ำนี่ล่ะงัวมันบ่ขึ้นบ่ลงดอก <laughs> ลงคักแล้วขึ้นคักแล้ว มึงไปพี่น้องมึงไป โอ้จักบาทล่ะครับพอให้นี่
เพิ่นบ่ทันให้เด้
เจ้ามาซื้อบ่
บ่ บ่มาขาย
ของเจ้ามาขายอ๋อเพิ่นสิซื้อบ่แม่ <laughs> เท่าใดว่าแพงอ่ะ
ห้องเนาะ
ห้องก็ห้องไว้ก่อนนะเนาะ
แม่น
ฟ้าห้องผลว่าท่านตกดอก
เจ้าบ่าวผสมเจ้าบ่าวมาสั่น
เอาสมจักบาท
ขันกาคือก็อยู่บ่เกิน3
หยังสามหยัง 13,000 โอ้ <laughs> 13,000 งกจะว่าหลายไปไหน
ห้อง
18,000 13,000 โอ้
ขาดกัน 5,000
ขาด 5,000 <laughs> อย่าว่าขาดหลายเถอะ เอาขึ้นอีกจังน้อยลงอีกจังน้อยก็ได้ทันน้อยน้อยน้อย
ครับ
เอานี่เอามาอีกตัว
เอามา4ครับขาย
เรียบร้อยแล้ว
2
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใด นี่บ่ตัวนี้จักบาทนี่
แม่นี่ของลุงบ่ เราว่าจะบาทบ่นี่
เดี๋ยวของเจ้าเดี๋ยวตัวเดียวนี่เนาะ
แม่นครับ
มีเบอร์โทรบ่นี่
นี่ครับ
18,000เอาฝากแน่เบอร์โทร
098
098
550
550
7251
7251งัวใส่งัวมาใส่นี่
นี่ครับบ้านน้ำม่วงนี่
อ๋อบ้านโนนม่วงสุวรรณเนาะโอ้ท้องใหญ่อ่างเลิกพี่น้องหนังหนาซาใหญ่นี่เราลูกจักตัวแล้วครับนี่ ลูกแรกเนาะ ผสมใหม่คือตัวสองสูง145ได้พี่น้อง145ได้ ลูกงามอยู่ท้องหนา ยังไงท้องอ่างพี่น้องท้องอ่างเลิก กระดูกมันเอาเครื่องอยากอมแดงนิดๆพี่น้อง เอาตัวเขียตัวถามเพิ่นไป นี่ไหน เอาทำไม มาหยังมื้อนี้ มาเล่น <laughs> มาถามมึงราคาถามมึงราคางัวเอางัวหลายอยู่เด้พี่น้องงัวหลายอยู่ ราคางัวก็ขึ้นดีอยู่ คนก็ซื้อดีอยู่ของงัวก็มาหลายอยู่คันจะถามรายละเอียดก็ โทรหาเพิ่นไป คันจะฮู้พิกัดกะตลาดบ้านจันเตยกะ มาแตะสุวรรณก็เลี้ยวซ้ายพี่น้องทางไปสุรินทร์ทางไปท่าตูม งัวก็มาหลายคือขึ้นดีอยู่
ตัวนี้ก็ห้องหลายโพด12,000
เท่าไหร่
12,000ครับ
โอ้ของเจ้าวะ 12,000วันน่ะจังได้ว่าหลาย 12,000 ฮะ
ปานนั้นเขาจะให้2,000อยู่
เนี่ย มันก็ง่วงคักเนาะมันเลยดูจักตัวนี่ฮะเขาให้9,000น่ะ
เราซื้อแม่กับลูก
สวัสดีครับพ่อเหลิม
ซื้อตัวเดียวลูกคนเหลืออยู่
เขาจะว่าหลายปานใดนี่ นี่ 13,000บ่ แต่ว่าเขาให้9,000 นี่ 13,000พี่น้อง ป้าแล้วลูกจักตัวนี่ 13,000นี่ อ๋อลูกสองตัวโอ้นี่ 13,000เขาให้9,000พี่น้องเอ้ยราคา
มันสมตั้งแต่หัวจอยราคา
เนาะ
แม่น ดีเลย ราคามันแต่ผู้หารซื้อเด้ ว่าสมราคามัน หัวจอยเลย
เห็นงัวจอยกันตึงขึ้นเนี่ย
จังซั่นมันก็คนละเรื่องอีกเด้
งัวอ้วนแม่นนี่ก็คนละเรื่องกันอยู่นี่
30,000
แม่นอยู่นี่ 13,000พี่น้อง 13,000มีเบอร์โทรบ่อ้ายมีเบอร์โทรบ่ มีบ่
มีอยู่ครับ
ขอนะครับ
081
081
337 7548
337 5548บ่
75
7548ให้อีกตัวหนึ่ง
แม่นเบิดแล้วครับแม่ลูก
เนี่ยแม่ลูกหลายปานใดนี่
แม่ลูก 15,000
นี่ 15,000พี่น้องลูกตัวผู้นี่ 15,000เราฝากไปกับแม่นั่นบ่ ฝากกันไปกับแม่นั่นบ่ หมู่นั้นขายแล้วนะนี่อีกแม่หนึง โอ้ลูกเราก็สีแดงดีพี่น้องสีแดงดีผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปพี่น้อง งัวนี่ งัวตัวผู้ตัวนี้คือมันมีเสียกผูกนั่นนี่ มึงเอาพี่น้องมึงเอา ราคางัวตามนั้นนะพี่น้องแม่นี่เราขายไปแล้วนะอ๋อสนใจก็โทรหาเพิ่นไป นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า7,000อันนี้ลูกมันบ่นี่ อ๋อเรียบร้อยเอา 10,000 15,000บ่แม่นบ่
แม่นก็ให้15,000แม่น
ก็ใกล้เคียงกับตัว <laughs> บ่ทันไกลกันเนาะเอาบ่ทันไกลเจ้า แม่นี่ของเจ้าบ่นี่แม่ ของไผนี่อีกแม่นึงแม่นี่ก็งามอยู่เด้พี่น้องนี่ลูกตัวเมียสีดำสีบานพะนะ นี่ราคางัว ราคางัวตามนี้พี่น้องบรรยากาศซื้อขายงัวตลาดบ้านจานเตยกับตลาดน้อยๆเลยพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็งามดีเนาะอ้วนพี่ดีพร้อมนี่ สูงกะ ยาวโอ้ตัวนี้กันมีเบอร์โทรก็อย่าสนใจอยู่พี่น้องสนใจอยู่เบอร์โทรก็บ่มีหาเจ้าของบ่พอ ตลาดด้านจานเตยเพิ่นก็เข้า20 บาทออก ราคาเดียวแล้วเลยพี่น้องตลาดบ้านๆผู้ใดอยากเอามาขายก็ มาท่าตูมกะ กลับมาทาปูมก็เลี้ยวขวาแล้วพี่น้องทางนี้ทะลุพ้นไส้พร้อม ทะลุ พ้นไส้ไปราศีก็ได้พนมไพรก็ได้ เป็นไงวันนี้ครับหมานไป
ยัง
มาหยัง
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
มาเล่นซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายบ่ อ๋อคนมาซื้อมาขายดีเนาะหลายมันวะ เป็นไงราคาง่วมเป็นตะขึ้นบ่ ฮะ
คือราคางัวอะไร
ยืนอยู่ระดับนี้เนาะ บ่ขึ้นบ่ลงเพราะมันเก่า อ่ะมึงไปพี่น้องมึงไป ง่วแม่ลูกโอ้ อยากเอาไปเลี้ยงบ่เฮ้ยอยากได้เอาไปเลี้ยงบ่
เลี้ยง
โอ้ยช่วงนี้เป็นได้ซื้อเด้มันได้ถึงนี่เนาะ
แมน
เอาไปเลี้ยงจัก แม่มันไปเลี้ยงเนี่ยเขาก็กำลังสิได้เกี่ยวเนาะกำลังสิได้เกี่ยว
ปล่อยลงทงพอดีเลย
โอ้ยข้าวเดียวแนวนะแม่งัว
งัวอะไรก็งัว จอยเนาะ
งัวจอยแต่มันดีอ่ะเจ้าจะไปซื้องัวอ้วนคันเขาไปเลี้ยงอ่ะ
นี่ยังสิแล้วอ้วนแน่ก็ต้อง
เฮ้ยตัวนี้จะต่อยไว้เลยดิ
อ้วนแน่ก็ 20,000นี่
นั่นแม่นั่น15,500 13,000นั่น แม่น
แม่ขาวมัน
เนี่ยนี่กันมันจอยคันไม่อ้วนจริงตัวบ่ได้ดีบาทนี่ อ่ะมึงไปวันนี้กันโอ้เรียบร้อยกันแล้วเว้ย เรียบร้อยแล้วนับกันจั่วจั่วแล้วเว้ยหมานแล้วมานี่หมานแล้ว อ่ะมึงไปพี่น้องบรรยากาศซื้อขายงัว อ่ะนี่งัวเป็นบาทนี่จักบาทละพอนี่งัวน้องพอป่ะ
เออ
จักบาทละพอนี่แม่
แต่มันเก่าแม่ลูก
สามเนี่ย สามนี่19,000ตัวผู้
ตัวแม่ลูกพระแปด
ตัว เอามาลูกแฝดงัวแฝดแต่ว่าลูกตัวผู้ตัวผู้ตัวหนึ่งตัว19,000โอ้19,000เราได้ลูกจักตัวคือสองนี่บ่ ได้แฝดได้บ่ยังไงมันจึงออกได้แฝดได้ว้า
สองเป็นสามเนี่ย
สามก็เป็นนี่เนาะสามก็เป็นนี่
<laughs> ออกสองเดือนสาม
แต่ออกสองเทียได้สามตัว นี่พี่น้อง19,000พะนะสามตัวนี่ 19,000ตัวนี้ตัวผู้
คุยกันได้ ตัวนั้นตัวแม่
ได้มากตัวมันนี่ให้ได้ซ้ำนี่มาเอานี่อันนี้จะเป็นเดี๋ยวขาวนี่บ่ ตัวขาวนี่จักบาท
ขาวกับตัวแดง คู่นี้อยากได้
ฮะ
29,000
29,000ตกตัวละ14,500เนาะเห็นบ่14,500นี่ งัวแยกลูกบ่นี่สองตัวนี่
แยกลูกมา
แยกลูกทั้งสองเนาะนี่แยกทั้งสองตัวละ14,500ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
งัวก็อยู่สุวรรณเฮานี่ผู้ใดสนใจก็อยู่คอกอยู่ฟาร์มก็จังมาหากันเนาะ
แม่น
เอาเบอร์โทรนะครับมีบ่ เอาจำบ่ได้
จำหมดเลย
เอาจำไป
เอาเบอร์โทรน้ำมันก็ได้
เอาฝากเบอร์โทรได้นี่ เบอร์โทรนี่งัวนี่
084
084
788
788
6425
6425งัวสุวรรณภูมินี่เนาะโทรถามเพิ่นไปนี่ราคาอ่อนพี่น้องบอกกันได้อยากได้ราคาแต่ก็ต่อกันไปให้มันได้ได้ แน่นอนพอ <laughs> หมานไปพอหมานไป นี่บ่จักบาทแล้วนี่
กลัว
20,000เท่าไหร่
เพิ่นว่าเท่าไหร่พุ่น
อ๋อว่าหั่นน่ะ 26,000 ว่ะ
บ่
ที่เจ้ารถขาวๆคันนี้เห็นบ่ เราบอกอยู่แต่ว่าเราสิได้ขายเราไปใส่บุญแล้วอย่างเลาะนี่พี่น้อง 20,000 เจ้าเหยียบให้เพิ่นน่ะเหยียบแซงให้เพิ่นบ่ อ๋อผู้นั้นบ่ ผู้ถือโทรศัพท์มันบ่ฮะ โอ้นางยนนี่เราบอกกันแล้วแหละแต่ว่าราคาแล้วก็ เอานี่แหละพี่น้องงัวราคา 20,000 กว่าแม่ลูกลูกตัวเมื่อเมียเคียงดำเครื่องดำพร้อมนี่พี่น้องราคางัวก็ตามนี่พี่น้อง นะนี่บรรยากาศซื้อขายงัวนี่ก็ ตรงงามๆพี่น้องโอ้งัวบ้านๆราคาก็ ตลาดบ้านๆก็พิจารณาเอาพี่น้องพิจารณาเอาเมือง คนหลายก็งัว คนก็ออกมาซื้อดีอยู่ ราคางัว กันได้งัวมาถือมันก็ได้ขายดี อยู่วันต่อไป กันได้มาแพงเฮาก็ขายยาก ได้มาจากโตมันนี่สวัสดีครับเห็นนี่วะ เมื่อมาซื้อ <laughs> มื่อนี้มาหาซื้อเอามาหาซื้อหารถหามันได้ หาตลาดงัว บ้านจันเตยเอาตามนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายก็คึกคืนดีอยู่ คนก็มาซื้อมาขายดี สวัสดีครับพ่อพุ่น
ครับสวัสดีครับ
ให้งัว
สองตัวนี่
จักบาทสองตัวนี่
15,000 25,000
25,000ตัวละ
ตัวละ25
ตัวละ2500กว่าสูง 147ได้เนาะ
ตัวนั้นเขาซื้อ 30,000 เลย
ฮะ
ขายลูกแล้ว ตัวเดียว
ตัวเดียว ขายเท่าไหร่บัดนี้
ตอนนี้ขาย 2,000 12,000 ตัวนี้
12,000ตัวนี้ 13,000
เป็น 25,000
รวมแล้วตก 25,000 ว่าแม่แยกลูกเนาะ
แม่นแยกลูก
พอพุ่นนี่งามๆสีสดใสเลยงัวกำลังสดเลยนี่เนาะได้ลูกตัวเลยจัก
ได้ลูก
ย่างเลย
โต
อ๋อแม่ละโต
แม่ละโต
แม่ละโต
ลูกแรกเลย
ลูกแรกอีกตั้งห่างเอาเบอร์พอพูนมานี่
087
087
238
238
1332
1332ของพอพูนพี่น้องตัวเจ็ดก็ตามพอพูนไป นี่พี่น้อง ลูกงัวเราแยกลูกขายแล้วเหลือแต่แม่มัน ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวเจ็ดก็ตามเป็นไป นี่ตัวใหญ่ 25,000 25,000ไม่หยัง งัวเจ้าวะ
แม่จ้ะ
เปิดร้านไปได้แม่นี่
ว่า26
26,000แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวแม่จ้ะ
อ๋อลูกตัวเมียหน้าก็งามพร้อมเนาะ หน้าสดใส 26,000เนาะ 26,000ได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ได้ลูก
อ๋อลูกแรกเนาะลูกสองก็ต่อไปแล้วพี่น้องสูง145ได้เนาะสูง145ได้เอามีเบอร์โทรก็ว่าแม่ห้อย
063
063
493
493
2901
290ยัง
01จ้ะ
01โทรเช็คโทรถามแม่ห้อยไปเมืองรายละเอียดพี่น้อง ลูกงามเนาะสีตามนี้แหละพี่น้องสีตามนี้แหละ ท้องใหญ่อ่างเลิกพี่น้องลุกขึ้นไหมลุกขึ้นไหม
ลูกเสื่องทงนี่
โอ้เส้งทงเส้งทงก็งามเลยเนาะโอ้ยลูกใหญ่ โอ้ลูกเฮ็ดตุปุอยู่พี่น้องลูกเฮ็ดตุปุอยู่เป็นตาสนใจของเราอยู่พี่น้อง นี่แม่นี่ท้องอ่างเลิกใหญ่โอ้ใหญ่เครื่อง ดำพี่น้องเครื่องดำ ดำอมแดงนิดๆหางก็เลยเข้าอยู่ ท้องใหญ่อ่างเลิกพี่น้องท้องใหญ่อ่างเลิกผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไป บรรยากาศซื้อขายงัวก็ตามนี้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นไป <laughs> โอ้ยงัวก็หลายแล้วพี่น้องงัวก็หลายอยู่ ตลาดงัวบ้าน จานเตยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนี้เด้อสวัสดีครับ